สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ กับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดมาเจอกับนี่เลยกาแฟแสนอร่อยของเราครับกาแฟร้านพิรัตครับ เจ็ดเก้าออกไปแล้วงวดต่อไปนี่ต้องเจ็ดสองเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้ มีดีที่ซุปหรือเปล่าหรือว่ามีดีที่อื่นๆครับผมไปชมกันครับ
รีวิวไม่มีลูกค้าเลยสักคนหนึ่ง สุดยอด ไม่รีวิวไม่มีลูกค้าเลย มีแต่มีแต่คนขายกับแม่ค้า เอาเพิ่มอะไรอีกไหม น้ำแข็งเพิ่มไหม
ได้พี่ได้นิดนึงนิดนึง
นี่นะครับความสุขง่ายๆนะครับพบกับครัวเจรัต น้ำ หวานน้ำปั่น นะครับน้ำเย็นนะครับโซดาน้ำแดงโซดากาแฟคาปูชิโน่ นะครับ ช็อกโกแลตโอวัลตินนะครับน้ำส้มน้ำพลั้นน้ำมะนาวพบกันได้ที่นี่เลยครับแม่พี่รัตใจดีมากจอดอยู่นะครับหน้าวัดเกตุมดีศรีวรามอำเภอเมืองสมุทรสาคร มาทำบุญไหว้พระแล้วอย่าลืมนะครับชิมน้ำ สบายๆแล้วก็ยังมี เซอร์ไพรส์ยังมีพิเศษกับ พิเศษกับกากหมูทรงเครื่อง นะครับกากหมูหมูกระจก นะครับหมูกรอบหมูกรอบนะครับผมก็เรียกอย่างนี้นะผมชิมทุกอย่างเลยนะครับทั้ง ผมชิมทุกอย่างเลยครับนะครับหมูกรอบหมูกระจก นะครับแบบทรงเครื่องไม่ทรงเครื่องแบบเผ็ดแซ่บนะครับชิมทุกอย่างอร่อยทุกอย่างของเจ๊รัตอย่างอร่อยทุกอย่างครับย้ำเลย ชิมทุกอย่างอร่อยทุกอย่างนะครับแม่ถุงเล็กสี่สิบเก้าบาทแค่นั้นเอง ความอร่อยจริงๆกรอบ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  นะครับตามด้วยกาแฟสักแก้วน้ำมะนาวสักแก้วน้ำพันสักแก้วไม่รู้แกผสมยังไงอร่อยอร่อยนะครับก็ฝากไว้นะครับ ร้าน นี่ครับเจรัตนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับใครจะโทรไปสั่งก็ได้ หมูกรอบหรือ กากหมูส่งเครื่องก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด แปด สี่ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด แปด สี่ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ หน้าวัดเกตุมดีสมุทรสาคร อร่อยทุกวัน อร่อยทุกวันมาและเจอกันแน่ๆเลย อร่อยสบายใจชื่นใจชื่นใจกรอบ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 ครับ พิเศษกับกากหมูทรงเครื่อง นะครับ กากหมูหมูกระจกนะครับ ชิมทุกอย่างเลยครับนะครับ หมูกรอบหมูกระจก นะครับ แบบทรงเครื่องไม่ทรงเครื่องแบบเผ็ดแซ่บนะครับ ชิมทุกอย่างอร่อยทุกอย่างของเจ๊รัตน์